ความจริงที่โลกต้องรู้ เขมรยึดปราสาทตาควายเป็นข่าวลวง วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวกัมพูชา โพสต์ภาพตนเองและทหารเขมรในพื้นที่ปราสาทตาควาย พร้อมแคปชั่นว่าเขมรยึดได้แล้ว แต่ในภาพกลับเห็นทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ถูกวางเป็นพวง บริเวณทางเข้าปราสาท ข้อเท็จจริงจากกองทัพบกไทย สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรี วินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก แถลงว่าทหารไทยยังไม่สามารถควบคุมตัวปราสาทได้เต็มร้อย เพราะถูกฝ่ายเขมรวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนมากไว้รอบบริเวณ เพื่อสกัดการเข้าถึงของไทย อย่างไรก็ตาม ทหารไทยสามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้มากขึ้น และยืนยันว่าก่อนการหยุดยิง ทหารไทยยึดภูมิประเทศโดยรอบไว้ได้มากกว่าช่วงก่อนปะทะแน่นอน ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง เท่ากับผิดอนุสัญญาออตตาวา การวางกับระเบิดรอบโบราณสถานที่มีนักข่าวและประชาชนเข้าไปถ่ายภาพ นอกจากจะไร้มนุษยธรรม ยังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวา ที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ทุกรูปแบบ กรณีหมวดบุ๊กทหารกล้าของไทยที่ขาขาดจากการเหยียบกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง คือหลักฐานชัดว่าเขมรใช้ยุทธวิธีต้องห้ามกับกำลังพลไทย